วัดตูมนะครับ ซึ่ง วัดตูมเนี่ยเป็นวัดโบราณของกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปที่ปาฏิหาริย์คือมีน้ำอยู่ในพระเศียรตลอดเวลา และน้ำอันเนี้ยตั้งแต่สมัยโบราณกาลใช้ชุบ พระแสงดาบสำหรับเครื่องราชูปโภคแผ่นดินนะครับ เป็นน้ำที่เชื่อว่าล้างอาถรรพ์ได้ทุกประการ ใครที่ดวงตกดวงไม่ดีไหว้ราหูแล้ว ไปขอพรหลวงพ่อ พระสายญาติแล้วขอพรพ่อพญาครุฑแล้วมาที่นี่ แต่ที่นี่เปิดจำกัดนะครับ8โมงถึง4โมงครึ่งเท่านั้น
เคยพิสูจน์กันโดยการย้ายที่ตั้งหลวงพ่อด้วยนะคะว่าถ้าเอาไปตั้งที่อื่นเนี่ยยังจะมีน้ำผุดขึ้นมาถึงพระเศียรอยู่ไหมปรากฏว่าไม่ว่าจะตั้งที่ไหนก็ยังมีน้ำเกิดขึ้นในพระเศียรอย่างปาฏิหาริย์ค่ะ
นะครับก็คือหลวงพ่อสุขสำริดนะครับ ซึ่งหลวงพ่อสุขสำริดเนี่ยเป็นพระพุทธรูปปางจักรพรรดิของกรุงศรีอยุธยานะครับ เป็นพระรูปที่ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่า มี น้ำออกที่พระเศียรตลอดเวลา และน้ำนั้นใช้เป็นน้ำ มงคลในการบรมราชาภิเษกและแก้คุณไสยกลับดวงต่างๆนะครับ ซึ่งอาจารย์เหมครูเหมวิชกรเนี่ยได้เขียนไว้ในหนังสือเรื่องภูตผีปีศาจของไทยตอน น้ำมันผีพรายไว้ว่าสมัยก่อนเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยท่านสร้างพระแสงดาบจะต้องไปชุบน้ำมันพรายก่อน และเอาน้ำมนต์เนี่ยดับอาถรรพ์น้ำมันพราย นะครับ แล้วถึงจะเป็นน้ำมนต์ที่ นี่จึงถือว่าเป็นน้ำมนต์ที่ใช้กลับดวงทุกอย่าง ท่านที่มาถึงที่นี่แล้วนะครับ หลังจากไปไหว้ตามที่อาจารย์บอกมาแล้วเนี่ย ให้มาที่นี่มาขอน้ำมนต์ที่นี่กลับไปอาบเป็นสิริมงคล ขอไปแล้วก็ไปผสมน้ำอาบนะครับ อย่าให้ control น้ำที่เราใส่น้ำมนต์นี้แห้ง ก็จะมีน้ำอันเป็นมงคลนี้ตลอดเวลา น้ำมนต์ที่นี่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับ เพราะเป็นน้ำมนต์ที่เกิดขึ้นเอง และเกิดด้วยปาฏิหาริย์จริง ๆ ทุกวันนี้วิทยาศาสตร์ยังหาคำอธิบายไม่ได้ว่าน้ำที่ขึ้นมาที่พระเศียรเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับ
สองสาม
ก็นะครับนอกเหนือจากเราบอกว่าหลวงพ่อสุขสำริดแล้วนะครับ รับน้ำมนต์รับที่จุดนี้
นี่เราเอามาเอา
นะครับ นี่น้ำมนต์
นี่น้ำมนต์
หนึ่งท่านหนึ่งคนต่อหนึ่งถุง
ถุง
นะครับ แล้วก็น้ำมนต์เนี้ยได้ไปรักษาไว้ดีอย่าให้แห้ง หาโถหาโออะไรใส่อย่าให้แห้ง นะครับ น้ำมนต์นี้พิสูจน์อาจารย์พิสูจน์มาหลายครั้งแล้วแม้กระทั่งลูกศิษย์อาจารย์ที่โดนคุณไสยก็ ล้างออกหมดเลยนะครับ